มาดูการเตรียมประชุมสนช.กันบ้างค่ะ เลขาธิการสนช.คาดจะมีการประชุมสนช.นัด 2 ได้ในวันที่ 15 สิงหาคม หลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสนช.โดยจะพิจารณาร่างงบประมาณปี 2558 ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่มีการกำหนดวาระชัดเจน นางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสนช.อย่างเป็นทางการก่อนจะกำหนดการประชุมสนช.นัดที่ 2 ซึ่งคาดว่าจะนัดประชุมได้ในวันที่ 15 สิงหาคมโดยจะมีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2558 และมีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างข้อบังคับการประชุมสนช.ในช่วงบ่ายวันนี้นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยว่าที่รองประธานสนช.จะหารือกับเจ้าหน้าที่ในเรื่องดังกล่าวส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีนางนรรัตน์กล่าวว่ายังไม่มีการกำหนดชัดเจนแต่เสนอเป็นเรื่องด่วนได้โดยการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีสามารถดำเนินการตามกรอบรัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดไว้คือสมาชิกเสนอรายชื่อผู้ที่มีความเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนลงมติด้วยเสียงข้างมากและให้ประธานสนช.นำรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมโปรดเกล้าแต่งตั้ง